มันเป็นคอนเสิร์ตลีลาศแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วยนะฮะใช้ชื่อว่าคอนเสิร์ต
อืม ค่ะ
and ลีลาศการกุศลครั้งที่หนึ่งซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
เสาร์ที่ สิบหก มกราคมนะครับทางมูลนิธิเพื่อการพัฒนาคณะแพทยศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับร่วมกับชมรมนักร้องนักดนตรีไทยสากลสมัครเล่นครับจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับคอนเสิร์ตลีลาศการกุศลครั้งที่หนึ่งขึ้นครับที่หอประชุมกองทัพอากาศการตรัฐในวันเสาร์ที่ผ่านมาครับโดยมีดรสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ซึ่งท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเนี่ยให้เกียรติมาร่วมเป็นประธานด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมนะคะแล้วก็มีการกล่าวเปิดงานนะคะซึ่งทั้งนี้ค่ะคณบดีคณะแพทยศาสตร์มสวนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์นิรันตรัตน์และประธานมูลนิธิก็ได้ให้การต้อนรับนะคะโดยมีนายแพทย์ฉัตรชัยกลีพระค่ะเป็นประธานจัดงานนะคะพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญนักร้องกิตติมศักดิ์มากมายเลยงานนี้จัดขึ้นแล้วก็นำเงินไปมอบให้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองครักษ์คลองสิบหกที่จังหวัดนครนายกนะคะเพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยยากไร้ภาวะวิกฤตด้วยค่ะนี่เลย
รู้ไหมว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แต่คนที่สูงอายุเท่านั้นที่ลีลาศเดี๋ยวนี้เห็นไหม
ค่ะ เด็กๆวัยรุ่นโอ้
นักลีลาศถูกต้อง เด็กเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยนะฮะสิบเก้ายี่สิบเนี่ยขอโทษเต้นลีลาศได้แบบพริ้วไหวมาก
ค่ะ ใช่ อืมอืม ค่ะเนาะคะอาจจะดูเหมือนเป็นการออกกำลังกายที่แบบ slow slow แต่ว่าเหนื่อยนะเพราะว่าแบบต้องแบบพริ้วอ่ะ
แต่มันเพลินไง
เออ
มันได้ฟังดนตรีลีลาศอะไรด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม